しも世界が変わるのなら、何も知らない頃の私に連れて行って、思い出が色あせないように。
โอเคครับ ก็วันนี้ผสมพ่อพันธุ์นะครับ ให้กับเจ้าสาวที่เดินทางมาไกลจากจังหวัดจันทบุรีมาเมื่อคืน ก็จริงๆแล้วเช็คอาการแล้วเขาก็พร้อมผสมแล้วนะ แต่ว่าเขาไม่ยอมให้ตัวผู้ยังไม่ยอมให้ตัวผู้เข้าใกล้ แล้วผมอยากให้วันนี้เป็นนับเป็นวันแรกก่อน เดี๋ยววันแรกลองผสมเทียมให้ไปก่อน มันก็เป็นวิธีการพัฒนาสายพันธุ์ของสุนัขนะครับ มันไม่ใช่เรื่องของการทารุณอะไรของสัตว์แล้วนะผมว่าเราไม่ได้ไปบีบบังคับอะไรเขา มันเป็นธรรมชาติของเขา <coughs> แต่การที่ว่าเขาไม่อาการไม่ยอมเนี่ย แล้วเราเหมือนเราไปฝืนหรือเปล่าเนี่ย ผมมองว่านิสัยหมาบางคนถูกเลี้ยงมาไม่เหมือนกัน เขาไม่เคย เขาถูกเลี้ยงแบบใกล้ชิดมนุษย์เกินไป และเขาไม่สามารถเข้าสังคมกับหมาได้ อันนี้ผิดปกติมากกว่านะครับ มันผิดปกติมากกว่า เพราะว่าเขาน่าจะ friendly กับหมาได้ด้วยเหมือนกันเนาะ แต่ไม่ได้แปลกอะไรนะ เพราะว่าเจ้าของบางคนเขาก็เลี้ยงรักเหมือนลูกนั่นแหละ ดังนั้นการที่เขาไปเจอหมาด้วยกันเนี่ย เขาจึงมีอาการต่อต้านบ้าง ดังนั้นการที่เราจับผสมเทียมเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการทารุณเขาเนาะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่เขาจะมีรอบเดือน รอบผสมนะครับของเขา ซึ่งการที่เขาได้ตั้งท้องขึ้นมาเนี่ย ถือว่าเป็นการดีด้วยซ้ำไป เพราะว่าธรรมชาติมันต้องการให้เขาได้ใช้อวัยวะของเขาอะในการสืบพันธุ์นะถ้าไม่ได้สืบพันธุ์นี่สิ มีโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องของมดลูกด้วยซ้ำไปนะครับ ดังนั้นการผสมเทียมหรือผสมหมานี่ก็ไม่ถือว่าเป็นการทารุณแล้วกันนะสำหรับผมนะ ใครจะคิดอีกอย่างหนึ่งก็แล้วแต่นะครับ วิธีการผสมก็ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะครับของคนผสมกับตัวหมาตัวผู้ด้วย บางตัวก็ไม่ได้ยอมที่จะเอารีดน้ำสเปิร์มมาได้เนาะ แล้วก็ผู้ทำก็อาจจะบางครั้งก็ไม่รู้จังหวะของหมาว่า จะรีดได้ออกมาตอนไหน ตอนนี้เขาก็มีการแข็งตัวอยู่แล้วก็ มีน้ำสเปิร์มออกมาเรื่อยๆนะครับเนี่ย เขากำลังฉีดน้ำสเปิร์มมาเรื่อยๆเพราะว่าตัวนี้เปิดรับผสมอยู่ ผสมมา2 ปีละ test น้ำเชื้อมาหลายตัวแล้ว แล้วก็ให้ลูก ได้ค่อนข้างดีในเรื่องของโครงหน้า ใครมีตัวเมียที่ยังหน้ายังไม่สวยก็เอามาแก้ได้ นะครับ สีก็เป็นเทาไลแลก ถ้าเกิดมีตัวเมียโทนสายช็อกกันนะครับ จ่ายได้2อย่างคือไลแลกช็อกโกแลต แทนนะครับ ได้ตัวเมียขนยาวมาก็มีลุ้นได้ที่ขนยาวไปด้วยครับ ก็คือลองลุ้นดูส่วน อาจจะได้ทั้งสั้นก็ได้ แต่อาจจะมียาวติดไปก็ได้ครับมันผสมกัน แต่ ถ้าเอามาแก้เรื่องหน้าโครงสร้างหน้า ตัวนี้สวยแล้วก็ได้สีด้วยสวยเพราะสีไลแลกก็ถือว่าเป็นสีที่พิเศษอีกแบบหนึ่ง นะครับ ตัวเขาจริงเขาเล็กนะ ประมาณไม่เกิน2 โลแหละตัวเนี้ย ตัวเล็ก ถ้าเห็นหน้าใกล้ๆนี่จะแบบ จะรู้เลยว่าหน้าเขาสวย เห็นไหมครับเห็นหน้าไหม สวยนะ สวยมากครับสวยมาก ลองดูครับ สาวเมืองจันทร์นะครับ จัดไปนะครับ ผมคิดว่า โอเคแหละนะ เดี๋ยวนะจะออกอีกไหม โอเคนะ ผมว่าน่าจะ สุดแล้วแหละ แล้วเดี๋ยวผมใช้ ไซลิง เพื่อจะเอาน้ำเชื่อมออกมา ใส่ไว้ในนี้ น้ำเชื้อจะเป็นอย่างนี้นะครับ มองเห็นไหม เนาะแล้วก็ ดูดมันขึ้นมา ถือว่าเยอะครับเนี่ยถึงมือ เอาละถือว่าเยอะครับถือว่าเยอะ นี่ก็ เอาตัวเมียออกมาครับ มา ตัวเมียออกมาครับอึ๊บ ไม่ต้องกลัวลมไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมาเอานี่มา ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวมา ปิดมาแล้วอ่ะ ไม่ยากนะครับก็เอาหลอดเมื่อกี้ฉีกเข้าไป ฉีกเข้าไปง่ายๆเลยง่ายๆไม่ยาก ยังลูกยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เอาอะไรครับยอมแล้วครับยอมแล้ว ยอมแล้วครับยอมแล้ว ยอมแล้วครับยอมยอมยอม เรียบร้อยครับยอมแล้วครับ ขัดขืนนิดหน่อย เอาเลยครับยังมีอีกนิดนึงนะครับ ถือว่าอาการดี ถือว่าอาการดีถือว่าอาการดีครับ โอเคถือว่าอาการดีนะนี่ก็ พอผมใส่เข้าไปนิดนึงก็ลอง จับตรงเพศเขาดูมันจะมีอาการแบบ กระตุกกระตุกดูดดูดนะครับ หางปัดปัดเห็นไหมครับหางปัดปัด หางจะปัดเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ยกขาหลังให้สูงอีกสักแป๊บนึง เพื่อให้อะไรมันเข้าไปลึกๆให้หมด <laughs> วิธีการก็มีประมาณนี้นะครับ หลังจากผสมไปนะครับ ก็นับไป60วันก็จะคลอด ผมจะผสม2ครั้งนะวันเดียว ก็ตามแล้วแต่หลักการของแต่ละคนอาจจะวันเว้นวันก็ได้2ครั้งก็อยู่แล้วครับ ในตัวนี้นะผมดูเพศเขาโอเคเลย สวยมากนะ สวยมากสวยมาก โอเคนะเดี๋ยวผมจะวางเขาลงแล้ว ถือว่าสวยงามถือว่าสวยงาม ถือว่าสวยงาม พ่อพันธุ์คนนี้นะครับดูหน้าครับรับจัดไปนะครับ ใครชอบใครรักใครหลงก็มาเลยครับ โอเคครับสวัสดีครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่